นี่ พระสมเด็จ พระสมเด็จวัดระฆัง
สวยๆค่ะเพื่อนๆ
หลวงปู่ทวด เนื้อว่าน 2497 เดี๋ยวมาส่องพระดูกันนะคะ
จับกล้องส่องพระ
นี่จับกล้องส่องพระสไตล์ม็อบ สาวสุรินทร์นะคะ โอ้เนื้อสวยมากสมเด็จนี้ เนื้อสวยมากเลยนะคะ พระสมเด็จ นี่ด้านหลัง สมเด็จ มีมวลสาร มีรอย
นอนด้น
หนอนด้น นี่รอยยุบตัว ของเนื้อพระ โอ้สวยมาก อันนี้หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดเนื้อว่านจะดูไม่เห็นไม่ค่อยชัดเพราะอยู่ในกรอบนะคะนี้ นี่ เนื้อสวยมากหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวด เนื้อว่าน 2497 นี่เนื้อมวลสาร สวยงามมากเลยนะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ใครที่ศรัทธาบูชาหลวงปู่ทวดนี้นะคะ แคล้วคลาดปลอดภัย ห้อยหลวงปู่ทวดนี่ แคล้วคลาดปลอดภัย นี่ เนื้อสวย สวยงามมาก นี่ สมเด็จหลวงปู่ทวด นี่ อันนี้เอาเก็บ มาดูอันนี้สมเด็จ เดี๋ยวดูสมเด็จอันนี้ให้ดูนะคะ ไหนพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ อันนี้จับกล้องส่องพระสไตล์ม็อบสาวสุรินทร์นะคะ นี่ สไตล์ม็อบนะคะนี้หลวงปู่โต๊ะสวยงามมาก เพราะว่าส่องกลางคืนมันจะดูไม่ค่อยชัดนะคะ ส่องกลางคืนจะไม่ค่อยชัด หลวงปู่โต๊ะดู โอ้สวยงาม มีเป็นเส้นๆด้วยนะคะนี้
พระพุทโธ
หลวงปู่โต๊ะ
พิมพ์ใหญ่
นี่เนื้อสวยๆ มีเส้น
โธแม่บุญโล
ดูข้างหลังนะคะนี้ นี่ ข้างหลัง สวยงามมาก พระปิดตาหลวงปู่โตนะคะนี้ จับกล้องส่องพระสไตล์ม็อบสาวสุรินทร์นะคะ ความชอบส่วนตัว ห้ามลอกเลียนแบบ นี่พระปิดตา อันนี้พระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวัน
เนื้อตะกั่วก็มีจ้า
นี่ เนื้อสวยๆ อยู่ที่ความชอบนะคะ เนื้อสวยๆ พระปิดตา ดูเนื้อ นี่ สวยงามมาก เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ สไตล์ม็อบจับกล้องส่องพระนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ